เจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับสิทธิประโยชน์ของการถือครองเหรียญ ANT Token ให้กับสมาชิก INDEEM ทุกท่านครับสำหรับนะครับ INDEEM โปรเจกต์ของเรานะครับ ในช่วงนี้เป็นโปรเจกต์นะครับ ANT ซึ่งผู้บริหารนะครับท่านสร้างโทเค็น ANT ขึ้นมาเพื่อให้สมาชิกทุกคนนะครับได้รับส่วนแบ่งนะครับจากเหมืองขุดบิตคอยน์ไปด้วยโอ้โหมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากมายนะครับเอาละครับ ในเมื่อพวกเราทุกคนนะครับจะได้รู้กันเลยนะครับว่าเหรียญ ANT Token ตรงนี้นะครับที่เราถือครองกันอยู่เนี่ยจะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างสำหรับสมาชิก INDEEM นะครับซึ่งเหรียญ ANT Token นะครับได้มาฟรีๆจากทุกกิจกรรมเลยละครับใครอยากได้เหรียญ ANT Token ได้ถือครองเหรียญ ANT Token จำเป็นจะต้องเข้ามาร่วมโปรเจกต์ INDEEM กับพวกเรานะครับเอาละครับสิทธิประโยชน์ข้อที่1นะครับสำหรับเหรียญ ANT Token ก็คือนะครับเราจะได้ร่วมรับส่วนแบ่งนะครับเหรียญ BTC หรือ Bitcoin จากเหมืองขุดของบริษัท เป็นรายเดือนกันเลยทีเดียวนะครับจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนเหรียญ ANT ที่ท่านถือครองเอาไว้อย่าลืมนะครับเหรียญ ANT ที่เราจะถือครองเนี่ยในเฟสที่1ตรงนี้มีเฉพาะสมาชิก INDEEM เท่านั้นครับถึงจะได้ถือครองแล้วจะได้ถือครองมาจำนวนนะครับที่เราจะสะสมเนี่ยเกิดจากกิจกรรมนะครับที่เราจะได้มาฟรีๆกันเลยทีเดียวเห็นไหมครับพี่อยากได้นะครับจำนวน BTC เนี่ยที่เกิดจากการขุดของเหมืองบริษัทเนี่ยจะได้มากจะน้อยขึ้นอยู่จำนวนเหรียญ ANT ที่พี่มีครอบครองนั่นเองนะครับส่วนผลประโยชน์ข้อที่2ครับ ก็คือเหรียญ ANT Token เนี่ยครับเราจะสามารถใช้ในระบบ INDEEM ได้เลยนะครับระบบ INDEEM ก็คือเราจะเอาเหรียญ ANT Token ที่เรามีเนี่ยไปสามารถแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของบริษัท INDEEM และสินค้าของ partner นะครับอีกเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งแลกชุดสมัครแลกนะครับชุดซื้อซ้ำใดๆต่างๆนานาได้ทั้งหมดนะครับโอ้โหสิทธิประโยชน์ของเหรียญ ANT Token เราเยอะแยะมากมายเลยนะเอาแค่2ข้อแรกนี่ผมว่าก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับส่วนสิทธิประโยชน์ข้อที่3ครับเหรียญ ANT Token นะครับที่เราครอบครองนี้นะครับเราจะเข้าถึงผลประโยชน์ก็คือมูลค่าของเหรียญครับที่เรานะครับถือครองเหรียญเนี่ยหลังจากที่เหรียญจะถูก list บนกระดานเทรดระดับ global นะครับ ที่ INDEEM จะต้องเทรดเอาเหรียญไป list บนกระดานเทรดระดับ global เพราะว่านะครับสมาชิก INDEEM เราอยู่ทั่วทุกมุมของโลก พอเรา list กระดานเทรดระดับ global เนี่ยจะทำให้สมาชิก INDEEM ครับที่เราถือครองเหรียญเนี่ยจะมากจะน้อยเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเราสามารถจะเอาเหรียญนะครับเข้าไป นะครับแลกเปลี่ยนบน Exchange ได้เลยนะครับนี่คือผลประโยชน์3อย่างนะครับจากเหรียญ ANT Token ในเฟสที่1นะครับพี่ๆอย่าลืมนะนี่คือเฟสที่1นะครับ INDEEM นะครับส่วนสำหรับโปรเจกต์ ANT เนี่ยที่ผู้บริหารท่านคิดขึ้นมาเพื่อจะเป็นกระเป๋าที่4ที่5ที่6ให้สมาชิก INDEEM นอกจากเราจะได้นะครับธุรกิจ INDEEM ซึ่งมีกระเป๋าที่1ที่2นะเยอะแยะมากมายครับให้กับสมาชิกแล้ว สำหรับโปรเจกต์ ANT Token เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ที่เราจะได้เข้าถึงผลประโยชน์เพิ่มอีกตั้ง 3 อย่างนะครับจากการถือครอง แล้วคลิปนี้นะครับผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะนะครับชี้นำการนะครับเทรดแต่อย่างใด ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิก INDEEM นะครับที่จะได้รู้สิทธิประโยชน์ของตัวเองในการถือครองเหรียญ ANT Token แล้วนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ